นี่ฮะลักหกหกหกแล้วก็โบราณนั่นเองครับ
ครับผม
ไหลมาทางด้านซ้ายครับ โอ้คือ
ขอบเกรโซนนะครับผม
เอาตรงนี้มีปัญหาเหมือนกันครับผม Box Gaming ครับกับห้าสอง eSport เหลือสามคนนะมุมนี้เป็นสี่ต่อสามโอ้แต่ว่า Box Gaming ไม่สู้ครับผมถอยก่อนเลย นี่ฮะไม่คุ้มเท่าไหร่นะมาบวกกันตั้งแต่เฟสสองครับผมหาพื้นที่เล่นดีกว่าครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะโซวาสครับ
ต้องบอกว่าทางด้านฝั่งบล็อกเองก็ตอนนี้นะครับมีโอกาสในการขึ้นมาเป็น top ห้าเหมือนกันถ้าเกมหนึ่งกินไก่เนี่ย
อ่าถูกต้อง
นะครับไม่ห่างเลยเหมือนกันแต่ฟรีก็ตรงนี้ไปได้ด้านสกายครับจากด้านสตีไวสปอร์ตน็อกดาวน์ไกลๆมาแล้วซ้ำจากด้านฝั่งเราออฟแล้วได้ด้วยครับสตีไวสปอร์ตโดนตัดไปหนึ่งครับแม่ห้องส่งเฮเลย
อ้าว ตบมือกันใหญ่เลยนะตรงนี้หัวตารางออกไปหนึ่งคนครับผม
ใช่ครับ เอาละครับแล้วจังหวะไหลกันต่อมาครับสตีไวสปอร์ตต้องปล่อยนะตรงนี้นะฮะกลับไปช่วยเพื่อนไม่ทันแล้วครับ
ถูกต้องฮะ
แม่อย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นทีมที่เข้าวงช้านะครับเนื่องจากว่าฟาร์มไกลและจังหวะเข้าวงมาครับและอย่างที่คุณอาร์ตบอกว่าเขาเป็นทีมที่เล่นกลางวงด้วย
ใช่ ใช่ถูกต้องฮะ
จังหวะจะพุ่งเข้ากลางวงโดนตัดครับ
อืม
นี่เลยครับเล่นเสี่ยงเหมือนกัน
แล้วตอนนี้เหลือสามคนนะเข้าไปนี่ค่อนข้างอันตรายอยู่พอสมควรนะแต่คือถ้าเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละถ้าได้ set zone fight เนี่ยค่อนข้างแข็งเลยนะสำหรับตอดนะครับมุมนี้มาถึงซูเกอร์ไม่จบกันทางด้านของเดนิสแบงค์ครับผมตามเข้ามาเจอในวงอีกหนึ่งครั้งครับผมแต่ตอนนี้เหลือแค่สองคนครับไม่ปะทะเลยทั้งสิ้นครับผมเข้าวงก่อนแล้วฮะ
ครับผม
โอ้เดนิสแบงค์รออยู่แล้วครับผมนี้โอเมก้าลากมาแต่ว่าแม่ เดี๋ยวหลบกระสุนไปครับผมเข้าไปได้ต่อครับสำหรับ วี จี เอส
ต้องบอกว่าขับรถมาเร็วจริงๆครับผม
นี่ฮะทีมโซ อืม
โซนี่ก็ยิงเรียกทุกคันครับอาฟูริจิคันสุดท้ายตรงนี้ลากมาแม่โอเมก้าครับไม่โดนสักเม็ดตรงนี้
ยิงหมดเลยฮะเผื่อได้
จ่ายไปสามแม็กนะฮะ
ถูกต้องครับผม
ไม่โดนสักนัดนะครับเหลือจะเชื่อ
เอาฮะวง เริ่มขยับแล้วครับผมเฟสที่สามครับตอนนี้ทีมที่อยู่ทางด้านนอกวงนะต้องเข้ากันแล้วครับ
ครับผม
รวมไปถึงแวมไพร์ของเรานะตอนนี้น่าจะอยู่ข้างนอกอยู่ครับแล้วเอ้าบีเจเฮ้ยไม่จบฮะคู่นี้วนกลับมาเจอกันอีกหนึ่งรอบ
โอ้โหไปทางด้านฝั่งของลักครับโหหกโดนเก็บไปก่อนนั่นเองนะครับ
โอ้แล้วเหลือคนเดียว โอ้โห
แหม
ออกมาจากจอร์จพอลได้ก็ยังมาเจอต่อแต่ว่า ที เจ บี เข้าลึกไปหน่อยแล้วทีมโซรออยู่แล้วกอบบินนะไปได้หลินครับแล้วถึงตือเกอร์ครับได้กอบบินเทขึ้นมาครับน้องดาวไปและมุมนี้พยายามจะเก็บงานอยู่สำหรับโอเมก้าแต่ว่ายังไม่ได้มีตัวรถที่บังอยู่ ยังไงแล้วขยับมา จี เค วัน เหมือนพยายามจะมาช่วยเพื่อนครับผมแต่ว่ามุมนี้เฮกเตอร์เขาไถเข้าไปแล้วครับน่าจะหวังปิดงานก่อนเลย อุ้ยแต่ยังปิดไม่ได้แต่ว่าเหมือนเฮกเตอร์จะน็อกไปครับผมแม่ map ขึ้นมาพอดีไม่เห็น kill feed
ครับผมบังพอดีเลยเหมือนกัน
ใช่ฮะ
นะครับแต่ว่า ที เจ บี แกรอเข้ามาเคลมมุมนี้แล้วขับรถชิดเข้ามาโอเมก้าพยายามจะสเปรย์ใส่ไปเหมือนกันครับแต่ว่าง้าง nade มามุมนี้จากโอเมก้าแล้วดูดินะ ที เจ บี แกขับรถวนเป็นวงกลมแล้วชิดมามุมนี้ชนกันโอเมก้าง้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอชนกันเอง
nade อยู่แล้วระเบิดมาโอ้โหรถกระเด็นแหม
อุ้ยรถกระเด็น แล้วน็อกดาวน์ไปเลยครับผมตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น one on one หรือเปล่านะ
ครับ
อุ้ยแต่ว่าเหมือนจะมีทางด้านของทีม อินสตันบูครับผม
แล้วอักชามุมไกลเหลือ สองหนึ่งครับคุณอาร์ต ที เจ บี บินด้านของเซลซีคนหนึ่งกับทางด้านฝั่งของถิงเกอร์ถิงซือเกอร์ขอไปครับ
อ่า โอ้แล้วเข้าทำช็อตนี้ถือว่าสวยเหมือนกันสำหรับ ที เจ บี แต่ว่าเสียตัวน็อกดาวน์เยอะไปหน่อยครับ
โอ้โห
แล้วก็ยังมีทางหน้าของนี่ฮะโบราณจะมาแจม fight นี้หรือเปล่าต้องมารอดูกันครับผม
แม่เก็บแต้ม kill ไปก่อนตรงนี้ทางด้านฝั่ง ที เจ บี และโบราณครับ
เฮ้ยโบราณเอาจริง
เฮ้ยไปเก็บด้านฝั่ง จี เค ครับน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งคนเหมือนกันก็เหลือคนเดียวตรงนี้ครับทางด้านฝั่งของอีสตันบู
เฮ้ยเป็นผมเหลือคนเดียวเอาให้สุดเลยตรงนี้
โอ้โห
<laughs> โอ
แม้่นะครับแล้ววิ่งใส่ต่อเลยครับเพราะตัวเองรถก็ไม่มีเหมือนกันครับ
ใช่ฮะตอนนี้คือต้องลากคิวออกไปให้ได้เยอะๆแล้วแหละจากการแจมไฟนี่นะ
ต้อง เก็บแต้ม นะครับผมอย่างเดียวว่าตรงนี้แล้วดูทางด้านฝั่งของเพลย์โซนอัปเดตมาครับแวมไพร์เราไปอยู่ตรงกลางวงแล้วครับคุณอาร์ต
เฮ้ยแวมไพร์ อุ้ยเข้าไปกลางเฉยเลยฮะ
โอ้ส่วนซีวาดที่อยู่นู่นเลยครับยาสนาย่าข้างล่างสุด
อ่า เอาแล้วฮะ
แล้วคู่เดิมข้างๆกันมี อาร์ เอส จี ครับ
อุ้ยแล้ววงดีขึ้นบนแวมไพร์มีโอกาสรับขอบแต่ตอนนี้คือเข้ายาวเลยนะฮะ
หูบนเขา นะครับแล้วดู back to back แค่ตรงนี้โอ้โหวงสวยมากๆนะ มุมบนเขาครับคุณอาร์ต
อืม ถูกต้องครับผมโอ้โบราณแล้วตรงนี้เหมือนจะยังเข้าได้อ่ายังเหลือรถมาให้ใช้ครับผมแต่ว่าควันขึ้นไปแล้วนะมุมนี้แล้วโซอาร์ตครับไปได้เอปปี้ครับ
ครับผม
น็อกดาวน์ไปโฟร์ไรวอล มาดู replay กันนะผมช็อตนี้
จังหวะทิมเข้ามานะครับ
เข้ามาชนนะ
แล้วคือเนตก็ปล่อยลงทิ้งไปแบบหย่อนลงมาฮะ
โดนรถไงแล้วแบบกระเด็นน็อกดาวน์ไปเลยฮะ
โอ้โห ครับผม
ตรงนี้บ็อกเกมมิ่งครับผมกดใส่ทางด้านของ ยู เอส จี ครับผม พยายามจะ move เข้ามานะแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้โดนกดไงแล้ว จี เค ครับไปได้ทางด้านของโบราณสุดท้ายไม่จบกันจริงๆฮะแล้วปิดทางด้านของเดนิสแบงค์ครับผมจบอันดับที่สิบแปดไปฮะ
ครับผม ไปก่อนเลยครับทีมแรกจังหวะไหลเข้ามาของด้านฝั่งโดนัท ยู เอส จี ตรงนี้ครับนอนเล่นอยู่เหลี่ยมเนินเขาครับนิกมาแกเห็นเหมือนกันนะจังหวะเอาไปกินเคาะเรียกเหมือนกันครับแต่ว่าต้องเล่นกับสโมครับออปชั่นหมดเมื่อไหร่นะครับวิกฤตแล้วดู
ครับ ได้ครับ
เอ เค คูณสามขอคุณอาร์ตโอ้โห
โอ้โหแล้ว damage เข้าไปรัวๆครับผมแม่ต้นไม้มันบังอยู่ยิงไม่ถนัดเท่าไหร่แต่ว่าส่ง damage ไปได้ครับผม
โอ้โหแกใช้คูณสามเคาะระยะนี้ครับ
คือต้องยิงกดเอาไว้นะไม่งั้นพื้นที่ตรงนี้เขาก็เล่นลำบากครับผมแล้วใครบูมมาเป็น อาร์ เอส จี ครับผมส่งสเกลมาก่อนหนึ่งเป็นไลนิ่งแล้วพุ่งยาวต่อไปไปเจอ บี จี เอส แล้วจอดมุมนี้แล้วเรียบร้อยดิ
และจอดซ้าย โอ้โห
ยังไม่หมดครับผมแต่ว่าเทขึ้นมาได้
ไล่กันไปอย่างละหนึ่งคนนะคุณอาร์ตครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นด้านโอมิคุณเก็บด้านฟารุซีแล้วฟารุซีโดนเก็บจากเกมกันไป อาร์ เอส จี ตอนนี้วิกฤตเหมือนกันทางด้านไลนิ่งที่ขับรถผ่านมาก่อนตรงนี้แล้วไปเลยครับไม่เล่นแล้วครับกลับไปรับเพื่อนไม่ได้เหมือนกันครับ
โอ้โห แล้วโดนยิงยางแตกครับผมตรงนี้รถเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าครับผมตอนนี้เหลือแค่สองคนกับ
โอ้โห
จี แซด แต่ว่าไปคนละทิศคนละทางครับตอนนี้
และดูว่าจังหวะมาจอดมุมนี้ครับฟารุจีเห็นอ่ะแล้วจอดด้วยครับโอ้โหแล้วบอลยิงกดมาจากแฮปปี้เก็บด้านไลนิ่งน็อกดาวน์กันไปเลือดยิงไม่ค่อยมีอยู่
แม่ขึ้นไม่ทัน อุ้ยมุมนี้ก็เจอ
แล้วจี แซด วนกลับมาเจอรับจากมุมบนแล้วเป็นด้านฝั่งของใครเอ่ยนิกมาฮาร์โมนีและกดมาเรียบร้อยไปครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ไหว นี่ไง อาร์ เอส จี นะจบอันดับที่ สิบเจ็ด ตามออกไปครับผม โอ้โห ตัดมาที่ทางด้านของฟาลคอนเอาแล้วฟาลคอนเจอหัวตารางครับผมแล้วเปิดปิก้าไปได้ก่อนเอาแล้วครับมีโอกาสสะดุดเหมือนกันครับแล้วโปโลครับไปได้ซังครับผมโอ้ลงมาถึงชูนี้ด้วยเก็บสองไปเลยครับพาวเวอร์ฟูลปิดทางด้านของปิก้าไปมุมนี้ค่อยๆ move ถ่ายออกขวาไปแต่ว่าเหลือแค่สองคนครับแล้วยังทิ้งตัวใกล้นอนไว้อยู่แล้วลาอูฟครับไปได้เซนาเทซ่าน้องดาวไปส่วนทีมโซจบแล้วฮะอันดับที่สิบหก
ครับ
โอ้โหนี่ฮะ
โอ้โหวิกฤตเหมือนกันนะ
เอาแล้วแอคชั่น ไปตกรถตรงไหนไม่แน่ใจรถน่าจะระเบิดนะแล้วเฟนซี่ครับปิดแอคชั่นไปเหลือแค่ท็อปคนเดียวครับหัวตาราง
ซ้ำทันทีเลยครับ อุ้ยตอนนี้ต้องบอกว่าดีมากๆเลยครับนะฮะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นด้าน
ครับ
สตีไวสปอร์ตเองที่โดนตัดไปก่อนนะครับ อาร์ เอส จี ที่ต้องบอกว่าเปิดบอลมาเนี่ยนะครับเขาอยู่ top ห้าเหมือนกัน
อ่า
นะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาโดนตัดจบรัวๆอย่าง Sanhok เมื่อกี้ก็จบสิบแปด
ครับ
ไปนะครับไม่ได้ทำแต้มเลย
สะดุดไปนะตรงนี้
นะครับ ถือว่าเป็นผลดีกับในด้านของทีมไทยของเรามากๆครับตอนนี้คุณผู้ชม
ถูกต้องฮะแต่ว่านี่ฮะยังเหลืออีกหนึ่งทีมนะเป็นฟอลคอนเจ้าภาพของเรานะคะแนนตามมาเรื่อยๆเหมือนกันแล้วก็มีคิวแล้วฮะเกมนี้
โอ้โห ใช่ครับ ดูครับวงบีบขึ้นมาโซนด้านบนเขาเซเบิลไม่ค่อยมาจบให้เห็นเหมือนกันนะวงบนเขาแบบนี้นะนะครับ
ใช่ครับผม แล้วดูเขายืนแบบว่าปิดหน้าเมืองของสตอเบอร์เลยฮะ
แม่สตีลไวสปอร์ตตรงนี้เข้าวงยากมากๆครับ
ใช่ครับผม
แล้วดูโอ้โห
อุ้ยไม่มี scope
ไอรอนไซด์เหรอ ถามจริงนะครับแล้วไอรอนไซด์นี่ผมบอกเลยก็วิกฤตแล้วโดนยิงกดมาจากฟาลคอนแล้วครับท็อปคนสุดท้ายจากซีวาดีสปอร์ต
เอา ยังมี smoke อยู่ฮะมุมนี้แต่ว่าอุ้ย first aid เหลือแค่อันเดียวผมปั๊ม phase นี้ก็น่าจะเข้าไม่ไหวแล้วหรือเปล่านี่ฮะฟอลคอน คือรู้อยู่แล้วฮะเช็คชื่อไปแล้วว่าเป็นทางด้านของสวอตครับแล้วรอกดเลยแล้วหลอดครับไปได้ทางด้านของโชโคครับน็อกดาวน์ไปมุมนี้ยังไงเซมออฟครับผม ขึ้นมารอหูแล้ววงดีดขวาขึ้นไปข้างบนจริงๆนะแล้วเป็นมุมที่ทางด้านของ ฟอลคอนเนี่ยอยู่ด้วยฮะ
ครับผม
สวยๆเลย
โอ้โหวงนี้เล่นยากจริงครับวงไม่ค่อยมานะครับโอ้โหเฮลั่นนะเมื่อกี้ <laughs> โอ
และเรียบร้อย โอ้โห เฮ เลยนะครับผม แต่ดูทรงแล้วเนี่ย
้
ในฮอลเนี่ยน่าจะรอเฮต่อตอนบ่ายๆนะครับผมแหม
ครับผม <laughs>
เดี๋ยวรอดูเลยนะครับผม Powerful
ใช่ครับ ยิ่งถ้าฟอลคอนไก่มาผมบอกเลยเฮลั่นวันนี้นะ
จริง
เอาละครับคุณผู้ชมครับรอติดตามกันไปนะครับตอนนี้นะครับ
โอ้โหนี่ฮะ
เหลือสิบสี่ทีมแล้วขอบ play zone ซ้ายมือนี่โอ้โหเข้ากันยากมากๆนะครับบนเขานี่คือรอรับด้านล่างเดียวยิงกดกันไปนะครับสบายๆเลยครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ นี่ฮะตอนนี้เนี่ยแวมไพร์เนี่ยอยู่ขอบแล้วเรียบร้อยนะอุ้ยแล้ว จี เค วัน ครับไปได้ทางด้านของเดียโก้ครับน็อกดาวน์ไปเดี๋ยวต้องรอดูการรับ fight ของแวมไพร์ครับผมว่าเขาอยู่ขอบจ๋าๆเลยนะแล้วเซียวซีครับไปได้ทางด้านของเดียโก้จากเกมไปแต่เฟโร่ฮะอุ้ยกลายเป็นว่าโดนสองทางเลยนะแบบนี้ครับวีโวคี
ใช่ครับ อุ้ยแต่ว่าแบบนี้แวมไพร์เราค่อนข้างสบายคุณอาร์ตครับเพราะว่าสามารถเก็บแต้ม
อืม
kill เพิ่มได้เลยแล้วอยู่ขอบ play zone ยังได้เล่นนั่นเองนะครับเจเวไปกันเนตน็อกดาวน์ด้านฝั่งนิกมาไปหนึ่งคนแล้วเป็นทางด้านฝั่งพิกุลก็เก็บทางด้านฝั่งของยาฟาสครับผมออกจากเกมไปครับ
ใช่ฮะ แล้วเนตลูกนี้
ปาวฟ
ใส่สโมกูไป
เนตมาแล้ว
ไม่ถึงนะตรงนี้
ไม่ถึงเลยทักอ่ะ
ใช่ฮะ
สักลงสักลูกไม่มาเลยนะครับตรงนี้นะ
ทางด้านบนก็มีการปะทะค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผมเป็นนิกมาคาแล็กซี่นะ
ครับผม
ที่โดนปิดออกไปครับผม ยังไงฮะแล้วถิงสือเกอร์ครับก็ไปโดนเหมือนกันนะแต่ว่ายังมองไม่เห็นคิวฟรีแต่ว่ามุมนี้โอ้โหเป็นแวมไพร์นี่เองฮะที่มาเจอกันแต่ว่าเราเป็นคอยังดึงเอาไว้ได้อยู่วสโตนไปได้ทางด้านของเซโร่ครับออกจากเกมไปเรียบร้อย
ครับผมต้องดูจังหวะของแวมไพร์จะถอยยังไงได้ดูดีเพย์นิดหนึ่งตรงนี้จังหวะของด้านฝั่งของฟาจาขึ้นมาเช็คและเจอท็อปนั่นเองครับ
โอ้โหเห็นได้ยังไงมุมนี้ตาดีจัดๆแล้วสโตนครับผมไปได้เพเฮ้ยยิงทุกหูยิงสามทีมรวดเลยนะตอนนี้แล้วฟอร์เรสแค่ไปได้นาโอโตะครับน็อกดาวน์ไปสโตนปิดนะโอ้ไม่ได้ปิดนะเอาอีกหนึ่งน็อก
โอ้โห แม่ ไปน็อกกันได้ฝั่งฟีโร่เพิ่มขึ้นมาครับแต่ว่าตรงนี้เหมือนจะมีการยิงมาจากด้านฝั่งม็อบเหมือนกันนะครับและดูกันในด้านฝั่งของล็อกกี้ครับม็อบวนขวาไปเรื่อยๆตัดภาพมาเลยเป็นคอสับกล้องไม่พักเลยครับเก็บด้านฝั่งของ
นี่ไง
จี เค ครับจากด้านฝั่ง ที เจ บี ที่พยายามจะ move เข้าวงมาครับคุณอาครับเก็บไปแล้วเรือนคอโดนหลังเข้ามาจากด้านของเสี่ยวชีเสี่ยวซีแล้วก็โดดยิงมาสุดท้ายเป็นในด้านฝั่งของเพื่อนช่วยทันครับผมแหม
โอ้ย หลบทัน โอ้โหแต่ว่าไปน็อกอยู่นอกวงนะไม่แน่ใจว่าน่าจะชุบไม่ได้แล้วนะเฟสนี้
ชุบไม่น่าได้นะครับผมตรงนี้วิกฤตเหมือนกันนะแวมไพร์
อุ้ยแล้วจะเอาบล็อกเกมอีกโอ้โหแวมไพร์ตอนนี้เหมือนยิงอยู่สี่ทีมอะ
โอ้รับเยอะครับ
<laughs> เอาฮะแล้วทางด้านของ ที เจ บี จบอันดับที่สิบสี่ตามไปด้วยทางด้านโฟเลวอนจบสิบสองครับผม
ครับผม
อ่าแล้วสิบสามเป็นใครไม่แน่ใจนะแต่หายไปแล้ว
ไม่แน่เหมือนกันไม่ขึ้นมาแต่ลุนคอตายวงไปแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมครับมิดไซด์ครับไปได้ฝั่งอัลฟารูจีครับจาก
ครับ
วี จี เอส น็อกดาวน์ไปแล้วโดนซ้ำตายครับโอ้โหจากบล็อกเกมมิ่งไป
สโตน
steal kill มา
สโตนน็อกดาวน์อยู่ครับมุมนี้เป็นเบรก
โอ้โห
เอ็ม วี พี นั่นเอง ยังไงแล้วเขาจะเนตมามุมที่เขาน็อกเอาไว้ครับผมแล้วโอมิคุนครับไปได้หน้าของการดาฟี่นะจบเรียบร้อยอันดับที่สิบเอ็ดครับวิชวลเกมมิ่งสควอต
ครับผมแต่เนตมาเมื่อครู่ไม่ถึงครับแวมไพร์สปอร์ตเองก็เข้าวงยากเหมือนกันวงส่งล่าง
โอ้โห แล้ววงไปหาฟาลคอน
โอ้โหอันนี้คือ setting มาให้เจ้าบ้านนะฮะตรงนี้ขอโทษดี
<laughs> แม่สวยๆเลยฮะตรงนี้กลางวงอยู่ที่การ
โอ้โห
secure พื้นที่ของเขาแล้วครับซึ่งเอาจริงแอบไม่ยากนะเพราะว่านี่ฮะมีแค่มอฟก่อนตอนนี้ฮะ
ใช่ครับทีมเดียวเลยนั่นเองครับตรงนี้แล้วด้านหลังครับมีทางด้านฝั่งของบล็อกนะครับไกลๆไปทำไมไปอยู่ในวงคนเดียวไม่รู้ครับทิสมีครับแต่เพื่อนเข้าวงกันได้นะสามคน
ครับ อืม
นะครับผมและแดมบอลครับบอลบาร์โดนเก็บจากด้านเราออกจากเกมไปแล้วนั่นเองครับ
โอ้แล้วดูฮะ back to back น่าจะยังไม่รีบเข้านะเขาน่าจะรอปิดวงเหมือนกันแล้วเชเวฟครับผมเนตไปได้หน้าของทิสมีแดมอนเกียร์จบอันดับที่สิบครับผมเกมนี้
ครับผมได้ไปสอง kill นะเกมนี้นะครับและดูทางด้านฝั่งของฟาลคอนไล่สเปรย์ครับพยายามจะเคลียร์ในด้านฝั่งของม็อบให้ได้ครับแม่ยากจะจัดแล้วโปโลเก็บด้านฝั่งเซนักซ่าน็อกดาวน์ด้วย grenade เหมือนกันฮอมดี้ครับน็อกดาวน์ทางด้านฝั่งของ
โอซิซัน
ยู เอสจี นะฮะโอชิจังขอไปนะครับแล้วซ้ำเลยครับ
อ่า เอาฮะ แล้วดูวาสนอนโล่งๆอย่างนี้เลยได้เหรอ
อุ้ย อุ้ย
แล้วดราม่าครับไปได้ทางด้านของล็อกกี้น็อกดาวน์ไปเจเวไปเอาเซนทรัลเทซ่าออกจากเกมไปเรียบร้อยโซอาร์นะตัดน็อกดาวน์ทางด้านของมิคูนไปเอาฮะอุ้ยแล้วคิวสวิตอ้าวข้างบนก็ไปบวกกันแบบนี้ฟาลคอนหวานๆหรือเปล่า
เนียนจัด ครับ โอ้โห แล้วแบบนี้ดีกับด้านฝั่งแวมไพร์ครับบล็อกแกเลือกที่จะเดินซ้ายแทนแล้วนี่ครับฟุกไปได้ด้านฝั่งทิสมีมาฟุกลากต่อใส่ด้านฝั่งเบงซูน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งคนเหมือนกันและดูกันด้านฝั่งของเบกหันมามองไปมุมบนตรงนี้กับมิดไซ
นี่ไง เฮ้ยเป็นสูด้วย
แล้วอ้อมขึ้นไปดักเล่นบนเข่าครับ
เอาแล้วดิมุมนี้ จะไหลซ้ายหรือเปล่าครับแต่เหมือนจะเข้าตรงๆได้นะต้องเคลียร์มุมก่อนครับฟุกทีเฮดโดนยิงเปิดมาแต่หลบไปทันนะผมแล้วนี่ฮะไม่ไหวจริงๆฮะให้สองอีสปอร์ตจบอันดับที่เก้าไปแล้วมุมนี้ จะเก็บงานได้หรือเปล่ามิสไซ
โอ้โห
แม่บรรจง
คานหลบอยู่นะครับและดู
เอาจนได้อุ้ยแล้วเห็นสวาด้วย
และดูว่าตรงนี้เหมือนรู้แล้วครับมิสายรู้แล้วครับแต่ว่า
ถือเป็นเรื่องดีนะให้เขาตัดไปก่อน
เอาแล้วนิกมานิกมาวนขวามาตรงนี้ครับแล้วเห็นเหมือนกันพยายามจะยิงลอดเรียบร้อย
เรียบร้อย โอ
นะครับ
้
เป็นหลอดได้ไปผู้ชมครับตรงนี้ครับบ็อกซ์เกือบออกจากเกมอันดับที่เจ็ดไปนะครับผม
ถูกต้องครับผมเอาฮะถือว่าเป็นเรื่องดีเหมือนกันที่ฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ยเขาเคลียร์กันไปก่อนนะต้องรอดูฮะแวมไพร์ได้มีโอกาสไหลขึ้นมาในโซนใกล้ๆกับกลางวงมากขึ้นนั่นเอง
ครับ
นี่ฮะ back to back ครับผม เนี่ยเป็นเป็นหนึ่งทีมที่มีโอกาสที่จะยิงกดลงมาใส่ทางด้านของฟอลคอนได้นะแต่เหมือนเขาจะไม่โผล่ขึ้นมายิงอะ
ต้องบอกว่าเป็นทีมที่อยู่บนเขาที่สุดเลยแล้วกัน
ใช่ฮะ
นะครับและแกเลือกที่จะไม่ fight กับใครเลยเนียนอย่างเดียวครับและโดนัทยู
จริง
เอส จี ครับคุณผู้ชมครับจบอันดับที่หกไปครับหรือตอนนี้ห้าทีมสุดท้ายแล้ว
ต้องครับผม
นะครับผมแแวมไพร์เราติด top ห้ามาแบบนี้ทรงดีจริงๆ
ใช่แล้วครับผมแล้วชเวครับไม่ได้ลาอูฟครับน็อกดาวน์ไปก่อนแล้วไหลออกปิดขวามายังดีที่มีมอสครับผมรอปิดทางด้านหลังให้อีกทีนึงนะเขาเลือกปะทะกับฟอลคอนยาวๆครับผมส่วนแวมไพร์ต้องไหลปิดซ้ายให้ได้ครับตอนนี้เหมือนจะชุบทางด้านของลาอูฟขึ้นมานิกมากาแล็กซี่
ครับ ครับต้องระวังด้านนิกมาดีๆครับแวมไพร์สปอร์ตครับแล้วฟุกทีเอสไปได้ด้านฝั่งของบอฟครับล็อกกี้น็อกดาวน์มาอีกเหมือนกันครับวนมาขอบขวาตรงนี้แล้วง้างเนี่ยขึ้นมาจากฟลุกทีเอสครับพยายามจะเก็บศพนี้ให้ได้ครับผมแกเด็ดไปฟุกทีเอสครับลูกนี้
ปึ๊บ
แม่
โอ้ยเกือบได้
ปิดไม่ลงนะฮะคุณอาร์ต
ใช่ฮะ
ให้ขาดไปนิดเดียว
แล้วเหมือนไม่มียาน้ำแล้วฮะตอนนี้สำหรับทางด้านของแวมไพร์นะแล้วฟุกทีเฮดครับได้ล็อกกี้ ออกจากเกมไปนะบวกมาอีกหนึ่งคะแนนฮอนี่เงียบกริบ
ครับผม
แวมไพร์ได้คิวนะ
โอ้โหเหลือเชื่อ
ตอนนี้ <laughs> แม่
นะครับ
โอ้โห
แล้วดูจังหวะของ back to back ครับไหลออกนอกทางด้านฝั่งของพื้นที่มาแล้ววงขึ้นมาครับ
แล้วฟาจา นี่ไงเฮกันอีกแล้วครับเป็นยูเซฟครับแล้วเก็บคิวได้
โอ้โหยูเซฟครับ ต้องบอกว่าเจ้าบ้านได้คิวเมื่อไหร่ในเฮดทันทีนะโอ้เหลือจะเชื่อ
ปรบมือกันเลยนะ เมื่อกี้แวมไพร์ได้คิวปุ๊บ
เงียบกริบ
เงียบสงัดนะครับผม
ไม่ได้เลยตรงนี้
เอาฮะ back to back เริ่มมีปากมีเสียงแล้วผมตอนนี้ขยับออกมาจากทางด้านของสตอเบอร์ครับ
ครับ
แต่ว่าทางด้านขวาเขามีนิกมาที่รออยู่แล้วอ่ะลาอูฟรองัด nade มาอยู่แล้วฮะแล้วได้คิวสวิตไป
ครับผม ได้มาก่อนหนึ่งนะครับตรงนี้ครับ
โอ้โหแล้วประเด็นคือฟาลคอนเขาได้ยินไงแล้วเขาจะไหลขึ้นมาด้วยครับ
รับ อ่า แล้วฟาลคอนชิดหน้าทางด้านฝั่งขอบ play zone มาเหมือนกันนะครับ
แต่ถ้าฟาลคอนขึ้นอยู่ที่แวมไพร์โอ้โหแต่ติดทางด้านของมอฟอีกฮะ
อ่ายังไงเขาต้องตีกับม็อบแน่ๆนะครับแวมไพร์ตอนนี้คือเราเนียนๆไว้
ใช่ฮะ ถูกต้องฮะแล้วนี่ไง
นะครับแล้วเป็นทางด้านชเวฟไปได้ด้านฝั่งของม็อบมาหนึ่งคนครับเอาละดีนะครับแล้วซ้ำเลยแล้วม็อบออกเกมเลยครับ
เอาแล้วดิแล้วเขาขึ้นไปปะทะข้างบนแล้ว Powerful ไปโดนน็อกดาวน์ด้วยครับเป็นโอกาสของแวมไพร์หรือเปล่าแต่ต้อง
โอ้โหแล้วสโตนได้ด้านฝั่งดราม่ามาอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับฟาลคอนโดนน็อกดาวน์ไปสองคนนะคุณอาร์ต
reset เลือด นี่ไง เอาแล้วดิไถขึ้นไปครับผมเขาไป fight อยู่ฮะแล้วตอนนี้ยืนอยู่แค่สองคนนะโดนน็อกดาวน์ไปสองครับ อู้แล้วคือนิกมาก็เลือกไป fight กับ back to back แบบนี้จับคู่เล่นแล้วครับผมซ้ายขวายังไงแล้วนี่ครับโปโลครับไปได้หลอดน็อกดาวน์ไปแล้วลาอูพาเททางด้านของ back to back ได้ฮะได้เจเซเว่น
ครับ โอ้แล้วชอบตรงนี้มากเลยในด้านฝั่งสโตนนะครับ
ไงโอ้โหปืนนี้
เอ็ม จี สาม ครับปืน auto แบบรัวจัดๆนั่นเองครับแล้วเป็นด้านฮาร์โมนีครับจากนิกมาครับในด้านฝั่งโปโลจะเกมกันไปนะครับแล้วสเปรย์มามุมนี้ชเวฟลากใส่ด้านของฟาลคอนแต่ฟาลคอน option แกเยอะมากๆเลยครับเนื่องจากไม่ได้ fight มาเลยและมุมด้านบนแกวนเข้ามาด้านหลังในด้านฝั่งของ
ถูกต้องครับผม
back to back ด้วยแบบนี้ back to back เราจะโดนหลังเข้าจากด้านฝั่งฟาลคอนหรือเปล่านะครับแล้วยิงกดมาหลังต้นไม้แต่ว่าไม่ได้โดนซ้ายกดมามองไม่เห็นครับผมจากด้านของเจเว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าพลาดเอง เอาเลยฮะแล้วเหมือนเขาจะดันขึ้นสุดนะแต่ว่าแวมไพร์น่าจะยังไม่ขึ้นตามไปนะเพราะว่าเขากำลังจะ fight ต่อแล้ว reset ขึ้นมากันได้ด้วยนะกลับมาขึ้นครบสี่อีกหนึ่งครั้งเขาว่าฟูครับผม
โอ้โห
เอ็ม สองสี่ช็อตนี้ ยังไงสองสี่เก้าลากมายาวๆแล้วเหลือแค่เจเว
เหลือนิดเดียวเม็ดเดียว
เจเวแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับเอาละดีตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเจ้าบ้านครับฟาลคอนกับด้านแวมไพร์สปอร์ตของเราติด top สองมาอีกแล้วนะครับแล้ววงส่งในด้านฝั่งแวมไพร์ด้วยคุณอาร์ต
แล้วสโตนะไปได้ทางด้านของดราม่าแล้วเก็บออกจากเกมไปเป็นสามต่อสาม
เอาละครับโอ้โหตรงนี้สนุกแน่นอนคุณผู้ชมครับสามต่อสามครับทางด้านฝั่งแวมไพร์กับทางด้านฝั่งฟอลคอนเจ้าบ้านนั่นเองนะครับผม แม่แล้วดูกันด้านฝั่งของแวมไพร์กันรับโซนแบบกว้างจัดๆเหมือนกัน
เล่นสไตล์แบบคล้ายกันเลยนะตอนนี้ฮะเรียงเป็นหน้ากระดานทั้งคู่ครับผม
ต้องดูว่าใครจะเจอก่อนครับแล้วดูทางด้านฝั่งยูเซฟครับมุมนี้เหมือนจะเห็นห่วงด้านฝั่งสโตนหลิมๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใครเปิดได้ก่อนคือได้เปรียบจัดนะตรงนี้ฮะ
โอ้โห
เก็บ option มาเพิ่มเติมก่อนนะครับผมยูเซฟ
ครับ
โอ้โหเดาไม่ออกครับผมอยู่ที่การเปิดน็อกดาวน์แรกเลยฮะตอนนี้ นี่ฮะสโตนครับ นอนรออยู่แล้วครับผมแต่ว่าเหมือนเขาจะโดน blue zone ก่อนนะอยู่ที่สโตนแล้วครับผมต้องลากให้ได้ครับผม
ครับหลัง airdrop มุมนี้แล้วนี่ครับ
แล้วได้แน่นอน
ยูเซฟต้องปิดไม่ลง
โอ้ยแต่เขานอนแล้ว
โอ้ปิดไม่ได้อยู่
และเรียบร้อยเอาแล้วฮะสองต่อสาม ยังไงมุมนี้แวมไพร์มีโอกาสสูงกว่านะ
เก็บแต่แล้วลากขึ้นมามุมด้านบนโดนเหมือนกันนะคุณนัทแล้วลี่กับชเวฟไปได้ด้วยฝั่งของเดวอร์โลนอีกคนหนึ่งเหลือคนเดียวแล้วครับสำหรับด้านของฟาวคอนสปอร์ต
แล้ว ไถขึ้นไปเลยแล้ว โอ้โหได้อีกหนึ่ง แล้วเป็นพาวเวอร์ฟูลที่นอนอยู่มุมนี้แล้วเดินไถมาแต่หาไม่เจอและเรียบร้อย
แวมไพร์อีสปอร์ตโอ้โหมาอีกครั้งหนึ่งครับ
แวมไพร์อีสปอร์ต
double ไก่กันไปกับด้านฝั่งแวมไพร์สปอร์ตผู้ชม
ดับเบิลไก่
นะครับผมแม่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับตรงนี้
โอ้โหนี่ออร่าเริ่มออกแล้วนะออร่าสุลต่านเริ่มมาแล้วตรงนี้
อุ้ยมาจัดจัด โอ้โหเหลือสองเกม ต้องมาดูกันนะผู้ชม แม่